โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่พิเศษสำหรับผมมากนะครับ ก็พอดีผมได้เจ้า versys 650 มานะครับ แล้วคือเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่จอดนะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่จอด 4 ปีนะครับ รถปี 20 นะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ 82 กิโลเท่านั้นนะครับ ทำไมถึงวิ่งน้อยขนาดนี้ครับ แล้วคือว่าตอนนี้ครับมันมีปัญหาตรงที่รถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจ้าของรถก็เลยส่งมาที่ผมนะครับ ผมก็ทำการตรวจเช็คให้นะครับ น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมีครับ แต่ว่ามันไม่เคยเปลี่ยนดูจากน้ำยาหม้อน้ำก็ได้ครับเนี่ย ไมล์แค่ 82 โลนี้ผมลองรื้อมา หมดแล้วนะครับ เนี่ยจะมีคราบขี้คราบมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เราลองรื้อกันมา อันนี้ผมก็คุมสายอะไรไฟไว้เนาะ ก็ที่เจอตรวจพบเจอจากเมื่อวานเลยก็คือมีปั๊มติ๊กครับ ปั๊มติ๊กเสีย น้ำมันเน่าบูดผมก็เลยล้างถังน้ำมันอยู่นะครับ ตรงนู้นนะ ล้างถังน้ำมันไว้ แล้วส่วนปั๊มติ๊กเดี๋ยวเราอาจจะต้องสั่งปั๊มติ๊กมาใหม่นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะ ส่วนเรื่องของหัวเทียนครับ ก็หัวเทียน มันคราบเขม่าเยอะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง ขัดและนำกลับมาเสียบแล้วลองสตาร์ทใหม่อีกรอบว่ารถจะสามารถสตาร์ทติดไหมนะครับ แล้วคือส่วนของเหลวอะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวถ้ารถสตาร์ทติดเราก็จะทำการเปลี่ยนของเหลวกับ น้ำยาหม้อน้ำด้วยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ขับเลยนะครับ แต่อายุมันก็ เกินแล้วนะครับ เกินมาหนักมากๆเลยนะครับ และนี่คือผมเพิ่งล้างเสร็จนะ สภาพตอนแรกที่ได้รถมาคือ รถฝุ่นหยักใยอะไรเงี้ย เขาไม่มีเวลาขับเลยครับ จอดโซ่สเตอร์เดิมยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ ก็ อาจจะต้องเอามา ไล่ทั้งคันนะครับ ก่อนที่จะ ให้มันกลับมาขับได้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือตั้งอยู่เงี้ยขับไม่ได้นะครับ ก็เลยเดี๋ยว เป็นเคสแรกของผมเลยที่จะมาลองทำดูกันครับว่า จะแก้ปัญหารถยังไงกันนะครับ สุดท้ายจะได้หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับกับช่อง JB Bike Channel นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวผมค่อยๆถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นอันนี้เรา ลองแบบสตาร์ทแบบ น้ำมันใส่เลยนะ ใส่แบบว่าเพื่อจะดูว่า <coughs> หัวเทียนปกติไหมนะครับ มีการจุดระเบิดไหม นะครับ ยังใส่น้ำมันไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะครับ มาแล้ว โอเคครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมทำการเช็คหลาย ๆ อย่างเรียบร้อยนะครับ หัวเทียนถอดมาขัดเรียบร้อย ล้างหัวฉีดแล้วนะครับ แล้วก็ ประเด็นอะคือ อันนี้ผมเอาถังน้ำมันเจ้า ZX อะครับมาใส่ก่อนเพราะว่าเจ้าตัวปั๊มติ๊กของเจ้า Versys อะครับมันเสียนะ บวกกับว่าถัง Versys อะมันมีสนิมเยอะมาก ผมต้องล้างถังอยู่ตรงนี้นะนี่ อันนี้คือถังที่ผมแช่น้ำล้างไว้อยู่นะครับ ทิ้งไว้นะ ก็มันอาจจะออกไม่หมดหรอก แต่ก็จะเอาออกให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนปั๊มติ๊กอะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนนะ แต่เราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กที่อยู่ข้างในนะครับ กับกรองปั๊มติ๊กนะ แล้วก็มีพวก ของเหลวก็เป็นน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็น หล่อเย็นถึงจะไม่ได้ใช้เลย แต่ก็ควรเปลี่ยนครับเพราะว่ามันก็มีอายุของมันนะ ก็ประมาณนี้สตาร์ทติดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ รอสั่งอะไหล่นะครับ มารอสั่งอะไหล่เป็นปั๊มติ๊กนะครับเอาตัวมอเตอร์ปั๊มติ๊กมา แล้วก็รอถังน้ำมันทำความสะอาดถังน้ำมันให้สะอาดที่สุด แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะ ประมาณนี้ครับ ก็ภูมิใจมากนะ ฝากทุกคนติดตามด้วยครับสำหรับรถใครที่สตาร์ทนานๆนะครับเฮ้ยจอดไว้นานๆแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่ไม่ได้ร้านนะทำที่บ้านนะครับ ก็สนใจก็ inbox มาได้นะครับสำหรับรถใครที่จอดนานๆบิ๊กไบค์คันไหนจอดนานๆแล้วสตาร์ทไม่ติดเผื่อผมช่วยคุณแก้ได้หรือว่าอยากสอบถามวิธีการแก้ปัญหา อยากลองทำก็ทักมาได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม นี่หลังจากที่สตาร์ทนะครับ เช็คเรื่องของพัดลมหม้อน้ำทำงานไหมนะครับ อุณหภูมิเป็นยังไงก็คือพัดลมหม้อน้ำทำงานนะครับ แล้วก็ตัดปกติครับ อุณหภูมิลงพัดลมหม้อน้ำตัดนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมสตาร์ท warm เครื่องไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะครับ ก็ให้น้ำมันเครื่องเก่าอะครับขึ้นไปหล่อเลี้ยงก่อนเนาะก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ และเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทอีกทีนึงครับว่ารถจะสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ ปึ๊บ มากด ครับเสียงสตาร์ทนะครับ นี่ทีเดียวติดเลยครับ นะครับ ทีเดียวติดเลย นะ ส่วนโค้ดนะครับ โค้ดที่ขึ้นตรงนี้นะครับ รูปไฟเครื่องนะครับ ขี่ไปสักพักเดี๋ยวจะหายนะครับ เพราะว่าตอนที่เราประกอบอะไรเงี้ยครับ สายเสยสายเซนเซอร์บางทีเราไม่ได้ต่อครับ โค้ดมันเลยโชว์ แต่เราขี่ไปสักพักเดี๋ยวเจ้าไฟรูปเครื่องครับ มันจะหายนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วนไฟแรงดันความร้อนนะครับ ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องตัวสีแดงนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็คือไม่มีปัญหานะครับ สวิตช์การใช้งานนะครับ trip A trip B ใช้ได้นะครับ ไฟสูง ใช้ได้อยู่ครับ ไฟผ่าหมากใช้ได้ ซ้ายขวาใช้ได้แต่ ใช้ได้นะครับ ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาดูสภาพน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องรถ4ปีไม่เคยถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาเป็น ยังไงนะนี่น็อตอยู่ตรงนี้นะนี่ อันนี้น็อตนะ ว่ามันน่าจะดำปี่แล้วนะมีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่ ใสนะครับแต่ใสแบบ ใสใสใสเลยอ่ะมันเสื่อมไปหมดแล้วเนี่ยนะ เสื่อมไปหมดแล้วน้ำมัน มันแทบจะแห้งเลย นี่ น้ำมันรถ4ปีนะครับไม่เคยถ่ายใสนะครับแต่ว่า ไม่น่าใช้แล้วฟองเต็มเลยดูนะมันหมดคุณภาพแล้วนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะดูดิฟองโห เนี่ยครับมันน้ำมันที่หมดคุณภาพแล้วนะครับมันจะมีฟองแบบนี้นะ นี่ครับ เราต้องควรรีบเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องห้ามเกินปีนะครับถ้าสังเคราะห์แท้6เดือนก็ไม่เคยประมาณ6เดือนดีที่สุดครับถึงขับไม่ขับนะครับหรือไม่เกิน 4-5 พันโลนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ควรสังเคราะห์แท้ไม่ควรเกิน1ปีนะครับหรือ6เดือนนะครับ เอาง่ายๆก็คือ6เดือนเปลี่ยน6เดือนเปลี่ยนหรือระยะ 3-4 พันโลเนี่ยก็ควรเปลี่ยนแล้วครับ ถ้าขับน้อยก็6เดือนเปลี่ยนถ้าขับเยอะ 3-4 พันโลก็ควรเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับทริคการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับถ้าอย่างสภาพคันนี้ก็คือ น้ำมันเครื่องเสื่อมแล้วเสื่อมสภาพแล้วนะครับก็คือไม่ควรขับต่อเลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทันทีเลยนะครับ ต่อครับตอนนี้ก็ ผมได้ทำการเอารถนะครับมาล้างก็คือประกอบเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือ รออะไหล่มาอย่างเดียวนะครับเราก็ทำความสะอาดรถก่อนนะครับเพราะว่า โซ่เซอร์อะไรเงี้ยครับไม่ได้ล้างเลยนะครับนี้ผมก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับโซ่ล้างโซ่หล่อลื่นโซ่ให้นะครับแล้วก็ล้างขอบยางแก้มยาง ก็คืออันนี้เป็นล้างเก็บ detail เลยครับว่า อันไหนที่เราพอล้างได้นะครับก็จะล้างให้หมดเลยนะ นี่เลย นะครับดูว่าใหม่ขนาดไหนป้ายทะเบียนยังไม่ติดอ่ะมีป้ายนะแต่ว่ายังไม่ได้ติด นี่ครับไมล์82 กิโลเท่านั้นนะครับ Versys ปี 20นะ ดูสนิมที่ออกไปดิ เห็นปะ ออกไปเยอะมาก ดู นี่ แทบไม่มีแล้ว แทบไม่มีเลยนะ ดู นี่แหละครับน้ำยาล้างสนิม 28 นะครับ เหลือแค่ตรงนี้นิดเดียวแต่ไม่ใช่ปัญหาเลย ครับ นะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่ปั๊มติ๊กประกอบปั๊มติ๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ถังน้ำมันเช็คการทำงานของปั๊มติ๊กนะครับ ว่าทำงานปกติไหมนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เสียงปั๊มติ๊กทำงานนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ปั๊มติ๊กทำงานดูดน้ำมันอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องก็น่าจะขับได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ น้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้นะครับ ก็เป็น Valvoline VR1 เหมือนเดิมนะครับ 10/50 นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ใส่ไปแล้ว
ไปนอนเข้ากรงแล้วลูกไป มาเข้ากรงดีกว่าลูกมา
แวบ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  เนี่ยครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันไปทั้งหมดนะครับ 2 ลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่องใหม่แล้ว นี่